ทุกๆอย่างที่เราทำอ่ะมันมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเสมอไม่ว่าอะไรก็ตามดังนั้นการทำให้คนเห็นที่มาของของทุกๆอย่างที่เราใช้นะฮะตั้งแต่ต้นน้ำว่ามันมาอย่างไรและเมื่อปล่อยจากมือเราออกไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างผมว่ามันมันน่าสนใจมากๆ หนังสือทุกเล่มนะฮะเคยเป็นต้นไม้มาก่อนดังนั้นยิ่งคุณอ่านมากเท่าไหร่ก็ตามคุณก็ยิ่งตัดไม้มากเท่านั้นที่คุณไม่รู้ตัวนักอ่านอย่างคุณที่คุณชีวิตที่คุณอ่านหนังสือมาแล้วกี่เล่ม พอเราอายุมากขึ้นเราคิดว่าหลายๆอย่างมันไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ข้างใดข้างหนึ่งแต่มันสามารถหาตรงกลางได้อย่างอย่างลงตัวอย่าง a day เองเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าเราจะพอจะทำได้คือว่าเราเปลี่ยนสเปคของกระดาษใหม่มีส่วนผสมของกระดาษรีไซเคิลนะครับไม่ได้ใช้กระดาษใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันน่าเสียดายที่นิตยสารจำนวนมากของประเทศไทยเนี่ยต้องใช้กระดาษอาร์ตนะฮะเพียงเพราะว่าคนลงโฆษณาชอบเท่านั้นเองแต่ว่าผลเสียของมันก็คือมัน ไม่เกิดการนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนยกเลิกการใช้กระดาษอาร์ตในหน้าโฆษณาให้เป็นกระดาษกระดาษปกติคือกระดาษปอนด์นะครับแล้วก็คุยกับ ผู้ลงโฆษณาทั้งหมดของเราว่าเราขออนุญาตเปลี่ยนถ้าคุณเลือกลงโฆษณาบนกระดาษที่มันแสดงออกว่าคุณกำลัง support อะไรบางอย่างอยู่ผมว่านั่นมีพลังมากกว่าตัวหนังสือที่คุณเขียนอีกเพราะหนังสือที่คุณเขียนน่ะคุณเขียนอะไรก็ได้ ดังนั้นสปอนเซอร์จำนวนมากก็เลยบอกว่าโอเคเห็นด้วยเรายอมเปลี่ยนจากการโฆษณาบนกระดาษอาร์ตมาเป็นกระดาษปอนด์อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่ามันเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีขึ้นก็ต้องมาถามตัวเองก่อนว่าแล้วเราทำลายโลกอะไรบ้างที่มันไม่ดีเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกครับเราอยู่กันเป็นเป็น เป็นชุมชนนะฮะดังนั้นหากต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดก็ควรจะเลือกกับกับคนหมู่มากเป็นหลัก ถ้าเรารอดคนอื่นไม่รอด เราอาจจะสบายนะแต่ว่าท้ายโลกมันก็อยู่ไม่ได้ครับเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นรอดไปด้วยกันทุกคนน่าจะดีที่สุดนะครับ บางครั้งสังคมเราก็ ก็อยู่กับความสะใจมากเกินไปหน่อยนะฮะ การสื่อสารบางอย่างก็อาจจะ ด้วยอารมณ์มากกว่าด้วยเหตุผลและผมเชื่อว่าสุดท้ายถ้าเราให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับสังคมได้นะฮะ เขาก็เลือกถูกต้องเองแหละว่าเขาควรจะเลือกอะไรทุกคนก็อยากต้องการเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เสมอ แต่ว่าสิ่งที่ที่สุดนั้นอาจจะมีคำถามกลับมาว่าสำหรับใครสำหรับบุคคลคนใดคนหนึ่งหรือกับภาพรวมทั้งหมดของสังคม ผมเชื่อว่าคนทุกคนเกิดมาเป็นคนดีเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะเลือกการตัดสินใจที่ไม่ดีพอเพียงเพราะว่าเขาขาดข้อมูล